จริงๆคนนี้ก็เป็นคนที่อยู่ในช่วงที่หนูเจ้าชู้
ตอนแพทเดินไปบอกวงว่าเอ้ยกูมีแฟนนะทั้งวงตก
ตกใจ กำลังจะเข้าลูปเดิมหรือเปล่าวะ
มาอีกแล้ว
ตอนไหนวะตอนนี้
คนนี้เจอกันยังไงคะ
คือแพททำงานประจำมาตลอดเป็นทำงานเป็นสถาปนิกมาตลอดแล้วก็เรียนจบกลับมาก็ยังทำอยู่แล้วก็คนนี้ก็คือเขาเป็นสถาปนิกอยู่ในทีมเดียวกัน
ค่ะ
เป็นรุ่นน้องเด็กกว่าแพท5 ปีแล้วก็คือเหมือนหนูเป็นแบบ project manager แล้วก็เขาเป็นทีมหนึ่งในทีมอะไรเงี้ย สนิทกันเพราะว่าเขาทำงานเก่งแล้วก็คิดอยู่แล้วว่าจะเก็บไอ้คนเนี้ยเป็นน้องในชีวิตที่แบบซีกันไปเรื่อยๆแล้วเขาก็รู้ว่าหนูเจ้าชู้เขาเล่นดนตรีด้วยเขาเล่นกีตาร์ที่บ้านเขาเล่นดนตรีกันหมดก็เลยกลายเป็นว่าเราถูกคอกันแต่เราก็ ไม่ได้คิดเกินเลยกว่าน้องเพราะเขาเด็กกว่าแล้วเขามีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
เขามีแฟนแบบคบกันมา 7-8 ปีอย่างเงี้ยค่ะการที่เขามีแฟนอยู่แล้วอะทำให้เราเป็นตัวเองเต็มที่โดยที่ ไม่ได้มีกำแพงอะไรกันไม่ต้องระวังนะว่าแบบ ว่าอะไรเขารู้สึกว่าเขารักแฟนมากด้วยตอนนั้นทุกคนรู้เปิดตัวเองเต็มที่กับเขาเหมือนได้เพื่อนสนิทคนใหม่คนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่วันหนึ่งก็เขาก็มาบอกเราว่าแบบเขาไม่ได้คิดกับเราแบบพี่ ซึ่งเราก็อ้าว อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะฉันชอบเธอนะแต่แบบไม่เคยลองคิดในแบบนั้นอะ คือเขาเป็นคน จริงจังอะค่ะคือเขาดูเรียบร้อยค่ะแต่ว่าจริงๆเขาแบบเขาเด็ดขาดเขาค่อนข้างแมนแล้วก็แบบตรงไปตรงมาคือชอบคือบอกว่าชอบแล้วก็สุดท้ายไม่นานเองค่ะไม่แบบหลักอาทิตย์อะ เขาก็คือไปบอกเลิกกับแฟนเขา
อืม
ทั้งที่หนูก็ยังไม่ได้แบบตกลง
ค่ะ
ว่าจะคบกับเขาอะคือตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ยฉันคุยกับคนอื่นอยู่คนนี้ก็เข้าท่าคนนั้นก็เข้าท่าแต่แบบคือคนนี้เป็นคนสนิทของเราคนนึงแล้วเราก็แบบอ้าว เรายังไงอะเราคือนี่คือกดดันมาที่ฉันแล้วไหมว่าคุณเลิกมาแล้วคือฉันต้องคบหรือยังอะไรเงี้ยแต่เขาก็พูดแค่ว่า เหมือนกับมันก็ต้องเสี่ยงอะเรื่องแบบเนี้ยหนูยังจำข้อความที่เขาส่งมาให้ได้อยู่เลยหนูตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เขาในโทรศัพท์เป็นข้อความภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขียนออกมาว่าแบบ ถ้าคุณไม่เสี่ยงที่จะแบบ โดนกรีดหัวใจเปิด เพราะกลัวเจ็บอะ อาจจะไม่ได้มีความสุขที่สุดในชีวิตและอาจจะไม่ได้เคยเจอรักแท้เลยด้วยซ้ำอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าอ้าว ก็ ไม่มีอะไรตรงสเปคเลยสักอย่าง
อืม
คือหมายถึงว่าเด็กกว่า ด้วยค่ะแล้วเขาก็ดูเรียบร้อย แล้วเขาก็ขาวขาวตี๋ๆตัวเล็กๆคือตัวสูงเท่ากันอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าแบบ มันก็จริงอย่างที่เขาพูดว่าแบบ หนูก็ได้เจอ ความรักที่ดีที่สุดในชีวิตกับเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อืมค่ะอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งของแพท
เขารักการเติบโตของเราค่ะ เขารักที่เราเป็นตัวเอง หนูอยู่กับเขาเหมือนหนูอยู่กับแม่เลยคือหนูแบบมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น ก็ทำได้กับเขา
อืม
เต้นท่าบ้าๆบอๆกันอยู่ในบ้านหนูเต้นท่าแมงสาบกันหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนกับจุดที่เราแบบ เป็นอะไรก็ได้อะกับเขา
อืม
แล้วพอเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องซีเรียส เขาก็เป็นคู่คิดให้เราได้ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลยค่ะเคยจะมีแค่แบบ ไม่พอใจกัน ไม่เกิน2 ชั่วโมงก็คือดีกันตลอดเขาคิดเหมือนกันว่าแบบ คบกันมันไม่ควรจะต้องโกรธกันนานก็พอมีปัญหาก็ จะเงียบค่ะคือเงียบลงเรื่อยๆเงียบทั้งคู่บ้านจะเงียบลงเรื่อยๆเงียบคือไม่เคยแบบไม่เคยพ่นอะไรใส่กันก็เงียบเงียบลงเงียบลงแล้วก็ สักพักก็จะแบบเอาตัวมาติดกันคือนั่งแปะกันไว้ก่อนเฉยๆคือแบบฉันยังคุยกับเธอไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่แป๊บเดียวอะค่ะมันก็จะแบบ ก็กอดกันก่อนคุยกันไม่ได้ไม่เป็นไรกอดกันก่อนแล้วเราก็เหมือนกับจำได้ว่า อ๋อเรารักกันแค่ เหมือนจับมือกันสัมผัสกันกอดกันก็แบบใช่ฉันรักกันเรารักกันก็มันก็คือแบบกลายเป็นว่าอ๋อ เข้าใจแล้วว่าความรักที่มันดีแล้วมันจะไปกันต่อได้ยาวๆมันคงจะประมาณนี้แหละ
กี่ปีแล้วครับ
5 ปีกว่าๆค่ะ5
โว้
ปีใช่กำลังจะ6
ค่ะ
ปีสิ้นปีนี้ค่ะ
เห็นไหมว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าที่เคยผ่านมา
เลยกลายเป็นว่าอ๋อทุกคำสอนของที่แบบเคยได้ยินที่พี่พูดแบบที่ใครเคยกรอกหูว่ารักดีๆมันจะง่ายรักดีๆมันจะง่าย
มันไม่เหนื่อย
มันไม่เหนื่อยอ่ะ
มันจะไม่เหนื่อยหนูก่อนเนี้ยอ๋อใช่
เออ
มันไม่เหนื่อยเลยมันเป็นธรรมชาติ
มี plan แต่งงานไหมคะ
คุยกันไว้ค่ะคุยกันไว้
สักประมาณเมื่อไหร่นะเอ่ย
เดือนหน้าค่ะ
โอ้ยปรากฏอาทิตย์หน้าเลยพี่หงายท้องกว่า
ก็คุยกันไว้แต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะบวชก่อน
ค่ะ
Club Friday Show.